ตุนมากระพอยเปิดช่องทางเติมเกมใหม่ เติมไวจัด .com มาพร้อมกับบริการเติมเกมสุดฮิตสุดปังถูกเหมือนแจก ราคาแบบแบ่งกันเล่น พร้อมบริการ ยี่สิบสี่ ชั่วโมง เติมเกม Honkai Star Rail ใช้แค่ ยู ไอ ดี ในการเติมเท่านั้น เพียงเท่านี้ก็สามารถเติมเกมถูกเหมือนแจกไวเหมือนติดจรวด ได้แล้วที่เว็บไซต์หรือในไลน์เติมไวจัด .com และสามารถติดตามข่าวสารกิจกรรมต่างๆ ได้ที่เพจตุนมากระพอยได้เลยสำหรับใครที่อยากจะบอทเกมแต่ไม่มีเวลาว่างในการปล่อยบอทวันนี้ผมขอเสนอ ugphone แอปพลิเคชันที่ช่วยเพื่อนๆฟาร์มได้อย่างง่ายขึ้นนะครับผม และก็สะดวกมากขึ้นเช่นกันนะครับผม ugphone เนี่ยเป็นแอปพลิเคชันระบบคลาวด์นะครับที่สามารถเปิดบอทฟาร์มได้ทั้งวันทั้งคืนเลยนะครับ ถึงแม้ว่าจะปิดมือถือหรือว่าคอมไปแล้วหรือว่าปิดเน็ตไปแล้วเนี่ยตัวเราก็ยังคงฟาร์มอยู่นะครับซึ่งเหมาะมากๆสำหรับเพื่อนๆที่ไม่อยากจะเปิดมือถือทิ้งเอาไว้นะครับเพราะกลัวแบตเสื่อมหรือว่าไม่อยากเปิดคอมทิ้งไว้เพราะกลัวเปลืองไฟนะครับราคาเริ่มต้นเนี่ยเพียงแค่วันละสิบบาทเท่านั้นนะครับตัวแพ็กเกจแนะนำเนี่ยผมอยากจะแนะนำเพื่อนๆนะครับลองใช้ตัว จี วี พี ดูนะครับผมซึ่งราคาเนี่ยมันอาจจะแพงกว่าแพ็กเกจเริ่มต้นเนี่ยเพียงแค่วันละสองบาทเท่านั้นเองนะครับแต่ว่าการใช้งานเนี่ยจะดีขึ้นแล้วก็ลื่นขึ้นสบายกว่ามากเลยนะครับสามารถดาวน์โหลดได้เลยนะครับที่ลิงก์ด้านล่างใต้คลิปนี้นะครับผมสวัสดีชาว Honkai Star Rail ทุกคนนะผมวันนี้นะครับเราอยู่กับไกด์ Robin นะครับ ตัวละครประสานที่เรียกว่าน่าจะเก่งที่สุดณตอนนี้แล้วนะครับเคียงคู่มากับตัวของพี่ชายเขาเลยเนาะก็คือตัวของซันเดย์นะครับเดี๋ยวเรามาดูว่า Robin เนี่ยณ patch ปัจจุบัน สามจุดศูนย์ เนี่ยนะครับเราบิวยังไงนะครับก่อนอื่นนะครับเราจะมาทำความเข้าใจ mechanic การเล่น Robin ก่อน Robin เนี่ยเป็นตัวประสานที่เอาตรงๆว่าไม่ gen แต้มนะอ่าคือ Robin เนี่ยเป็นตัวละครที่พอกด skill ต่อสู้แล้วเนี่ยนะครับอยากจะกด ulti เพื่อที่จะ buff ทีมได้เต็มประสิทธิภาพแล้วก็มี damage เสริมจากตัวของ Robin ด้วยนะครับซึ่งมันเลยทำให้ Robin เนี่ยไม่สามารถ gen แต้มได้นะครับผมเพราะว่าตัวของ ulti Robin เนี่ยมันจะทำให้ Robin เนี่ยเข้าสู่สถานะคอนเสิร์ตนะครับก็เลยไม่สามารถ gen แต้มได้เพราะว่ามันไม่ตีเองนั่นเอง turn ของ Robin เนี่ยเมื่อวนกลับมาเมื่อไหร่ก็คือมันจะออกจากสถานะคอนเสิร์ตแต่ตัวของ Robin ก็คือต้องการกด ulti เรื่อยๆนะครับเพื่อเลี้ยงสถานะคอนเสิร์ตเรื่อยๆนั่นเองนะครับทีนี้ตัวของ Robin เนี่ยข้อดีอย่างหนึ่งก็คือมันจะสามารถยกหมู่ได้นั่นก็คือการกด ulti แล้วทำให้ทั้งทีมของเราได้ action นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย Robin มันจะคุ้มมากๆครับในกรณีที่ทีมเนี่ยเป็นตัวละครที่มีตัว damage มากกว่าหนึ่งนะครับอย่างเช่นทีมฟอร์อัพนะครับที่มีตัว damage เนี่ยสองตัวนะครับก็คือเป็นตัวของเฟเซลแน่ๆและหนึ่งตัวอีกหนึ่งตัวเนี่ยจะเป็นตัวช่วยเก็บ stack ของเฟเซลนะไม่ว่าจะเป็นโทปาสมีนาจินตภาพนะครับหรือแม้แต่กระทั่งตัวโฟลัพตัวอื่นก็ตามนะครับมันก็จะสามารถช่วยเก็บได้เหมือนกันนะมันจะคุ้มครับถ้าเกิดว่าเป็นตี้ที่ออกการโจมตีบ่อยๆนะครับ อ่าแล้วก็ถามว่าสามารถไปเล่นกับที่อื่นได้ไหมใน meta นะปัจจุบันนะเอาตรงๆว่ามันไปได้ทุกทีมเลยดีกว่า ยกเว้นตี้ Super Break แล้วกันนะเพราะว่ามันไม่ค่อยเข้ากันนะครับสำหรับ buff ตัวของ Robin นะครับ นอกนั้นน่ะมันสามารถใส่แทนไปได้หมดเลยนะ คุณจะใส่ไปกับอเครอนมันยังมันจะใส่ไปได้เลยนะครับ อาจจะไม่ได้ดีที่สุดก็ตามนะ แต่ว่าก็ใส่ไปได้นะครับสำหรับตัวของ Robin เนาะ อ่ะเพราะฉะนั้นเนี่ยเดี๋ยวเรามาดูวิธีการบิวกันนะครับ วิธีการบิวเนี่ยตัวของ Robin ครับจะเอาตัวของ เอ ที เค ไป buff นะจะเอาตัวของ เอ ที เค เนี่ยไปทำการ buff ทุกอย่าง เพราะฉะนั้นเนี่ย stat ที่เราต้องการที่สุดครับคือตัวของ เอ ที เค นะครับ speed เนี่ยนะครับเราทำไว้ที่ หนึ่งร้อยยี่สิบ อันนี้สำหรับคนที่แบบว่าอยากจะทำ stack late game ถามว่าทำไมครับ ตัวของ Robin เนี่ยจะมี trait อยู่อันหนึ่งครับ ที่เมื่อเริ่มต้นการต่อสู้เนี่ยจะเร่ง action ตัวเอง ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์การที่คุณมี speed หนึ่งร้อยยี่สิบ เนี่ยพอเข้าการต่อสู้มา Robin จะได้ turn ก่อนเสมอนะครับเพื่อที่จะได้มาเปิด skill ต่อสู้ buff ทีมไปก่อนนั่นเองนะครับแต่ถามว่าไม่ถึงได้ไหมไม่ถึงก็ได้ครับ ในกรณีที่คุณเล่นตัวเอ่อตัวละครอื่นที่อาจจะต้องแบบส่ง buff ให้กับตัว damage หลักของเราก่อน อย่างเช่นคุณเล่นมีนาจิตภาพแล้วต้องส่ง buff อาจารย์ให้กับตัวของเบเซียก่อนอะไรอย่างเงี้ยนะครับก็เริ่มต้น turn เป็นเป็นตัวของมีนาแล้วก็มาต่อที่ Robin มันก็ไม่ได้แปลกอะไรนะครับถ้าถ้าเกิดว่าเล่น location ประมาณนี้ หรือว่าจะเริ่มที่ตัว heal ก่อนอะไรพวกเนี้ยมันก็ไม่ได้มีปัญหาอะไรก็คือง่ายๆนะครับขอให้ออกก่อนตัว damage หลักของเราก็พอนะครับนี่คือ ตัวของ Robin เนาะเพราะนั้นเนี่ย speed คุณอาจจะไม่ต้องสนใจก็ได้นะครับทีนี้เนี่ยตัวของ Robin เนี่ยนะครับมีความสามารถในการทำ damage เสริมเวลาตอนอยู่ในสถานะคอนเสิร์ตและ damage นั้นอ่ะมัน cri แน่นอนครับ อ่ะเพราะฉะนั้นเนี่ยคุณไม่ต้องทำค่า cri rate เลยนะครับอีกอย่างหนึ่งค่า critical damage เองก็ไม่ต้องทำเหมือนกันเพราะว่าตอนที่อยู่ในสถานะคอนเสิร์ตอ่ะ cri rate มันจะตายตัวแล้วก็ cri damage มันก็จะตายตัวนั่นก็คืออยู่ที่ cri rate หนึ่งร้อยนะครับแล้วก็ cri damage หนึ่งร้อยห้าสิบนะครับมันจะตายตัวมันจะนิ่งเลยนะครับมันไม่สามารถเพิ่มแล้วก็ลดได้นะประมาณนั้นอ่ะทีนี้ LC ครับ LC เนี่ยเอาจริงๆถ้าเกิดว่าให้แนะนำนะแนะนำประจำตัวมากๆนะครับเหตุผลก็คือมันมีการฟื้นฟูพลังงานนะครับคือ Robin เนี่ยนะครับเป็นตัวละครที่กด ulti ไม่ค่อยจะทัน นะครับถามว่าไม่มี LC ประจำตัวได้ไหมไม่มีได้ นะครับอันนี้ต้องบอกก่อนนะว่าไม่มีมันได้นะครับแต่ก็คือมันจะทำให้ ขาดนิดนึงนะครับเวลาที่คุณเล่นจริงๆอ่ะมันจะขาดนิดนึงถ้าเกิดว่าคุณไม่มีประจำตัวแต่ถามว่ามันมีผลมากไหมโอเคแหละถ้าเกิดว่าคุณเปิดกราฟออกมามีแน่ๆนะครับแต่ถ้าเกิดว่าเราเล่นจริงๆอ่ะมันอาจจะขาดแค่นิดเดียวอ่ะบางทีมันอาจจะตกไปแค่หนึ่ง cycle เท่านั้นเอง มันไม่ได้เยอะอะไรขนาดนั้นถ้าเกิดว่าคุณซีเรียสนะครับเรื่องการฟื้นฟูพลังงานนะครับแบบแอดเองก็ซีเรียสนะบางทีเนี่ยมันแบบจะหล่นไปอีก cycle หนึ่งแล้วพอมีประจำตัวมันสามารถยกกลับขึ้นมาได้อะไรเงี้ยเพราะว่าส่วนใหญ่ ulti มันจะเต็มมาทันตลอดเวลาเนาะแต่ถ้าเกิดว่าไม่ได้ใช้ประจำตัวเนี่ย ulti มันจะเต็มไม่ค่อยทันเท่าไหร่นะครับถ้าเกิดว่าไม่ได้ใช้ประจำตัวนะครับเราจะมีตัวเลือกอยู่นะครับสองตัว อ่ะอันแรกครับที่แนะนำก็จะเป็น เอ่อ แอล ซี ประสานของหน้ามีนานะครับ ซึ่งอันเนี้ยมันจะทำให้ เอ ที เค ของผู้สวมใส่สูงมากนะครับ แล้ว Robin เนี่ยมันเอา เอ ที เค ไป buff ให้เพื่อนร่วมทีมได้นึกออกไหมเพราะฉะนั้นเนี่ยมันจะ combo ครับ แล้วก็บอกว่าถ้าเพื่อนร่วมทีมเนี่ยมี path เดียวกันตั้งแต่ สอง ตัวขึ้นไป จะทำให้ damage critical ครับของตัวละครทั้ง สอง ตัวเนี้ยเพิ่มขึ้นอีก สามสิบสองเปอร์เซ็นต์อันนี้ในกรณีที่คุณซ้อน ห้า นะครับ ก็ถือว่า buff เบิ่มๆ แต่จะมีเงื่อนไขนิดนึงก็คือเพื่อนร่วมทีมมันจะต้องเป็น path เดียวกันเนาะอย่างเช่นตี้ follow up ที่จะใส่เป็นสองล่าสังหารอะไรเงี้ยหรือว่าตี้ของเฮอร์ต้านะครับที่จะใส่เป็นตัวของสองปัญญาอะไรอย่างเงี้ยนะครับก็จะสามารถเล่นได้ แต่ถ้าเกิดว่าอ่ะอันนี้มันอาจจะแบบเดี๋ยว connection ติดมั่งเดี๋ยวไม่ติดมั่งในกรณีที่คุณเอาไปเล่นกับตี้อื่นด้วย มันจะมีอีก แอล ซี หนึ่งนะครับอ่ะก็จะเป็น แอล ซี ของช่างนาฬิกานะครับ ก็อันนี้เนี่ยมันได้มาจากกิจกรรม แต่ณปัจจุบันตอนนี้เนี่ยคุณสามารถแลกได้ที่ร้านค้าเฮอร์ต้านะครับ เป็น แอล ซี กิจกรรมที่สามารถแลกได้แล้วนะครับที่ร้านค้าเฮอร์ต้าแล้วก็สามารถทำซ้อน ห้า ได้แน่นอน อันนี้เป็น แอล ซี ฟรีที่ดีที่สุดแล้วนะครับเอฟเฟกของมันเนี่ยบอกว่า เอ ที เค ครับเพิ่มให้ผู้สวมใส่เลย สามสิบสองเปอร์เซ็นต์ในกรณีซ้อน ห้า ซึ่งคุณทำได้อยู่แล้วนะครับเพราะฉะนั้นมาปุ๊บได้ เอ ที เค ปุ๊บ buff ทีมแรงขึ้นนะครับแล้วก็หลังจากที่ผู้สวมใส่ปล่อยท่าไม้ตายครับจะสร้าง damage เพิ่มขึ้น สามสิบเปอร์เซ็นต์เป็นเวลา หนึ่ง turn ตอนที่ Robin กด ulti อ่ะ speed อยู่ที่ เก้าสิบ ครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยกว่ามันจะจบ turn ของ Robin ก็คือจบ ulti ของ Robin ด้วยนะครับเพราะฉะนั้นมันเลยใช้ได้ดีนะครับและช่วยเพิ่ม damage ให้ทีมได้ดีด้วย เพราะคุณอย่าลืมนะ ถ้า Robin ตีแรงขึ้นนะครับแสดงว่าตอนที่กด ulti อยู่ มันก็จะเสริม damage ให้ทีมได้แรงขึ้นเช่นกันนะครับก็จะเป็น แอล ซี ประมาณ สาม ตัวนี้ที่แนะนำตัวอื่นเนี่ยไม่ค่อยแนะนำเท่าไหร่นะครับอ่ะเรามาต่อกันที่ relic ครับ relic เนี่ยเซตสี่ไม่มีครับสำหรับตัวของ Robin มันจะใส่เป็นเซตผสม สอง เอ ที เค สอง สอง เอ ที เค ครับ ซึ่ง สอง เอ ที เค เนี่ยจะเป็นเซตไหนก็ได้ไม่เกี่ยงกัน แต่ขอให้เป็น off สอง เอ ที เค สอง สอง เอ ที เค และข้างในเนี่ยเราต้องการแค่ตัวของ เอ ที เค ครับ เพราะนั้นเสื้อเนี่ยจะเป็นตัวของ เอ ที เค ได้เลยนะครับรองเท้าเป็นตัวของ เอ ที เค ได้เลยนะครับ ถ้าเกิดว่าติด off รอง เอ ที เค มาด้วยโอเคมากนะครับ แล้วก็ถ้าเกิดว่ามีพวกพลังป้องกันแซมขึ้นมา มีเลือดแซมขึ้นมาก็ถือว่าดีนะครับ เพราะว่าต่อให้ Robin อยู่ในสถานะคอนเสิร์ตก็จริงแต่ยังโดนตีอยู่นะ ยังโดน damage อยู่นะครับ เพราะฉะนั้นใส่มีเลือดมีพลังป้องกันบ้างติดมาอะไรอย่างเงี้ยถือว่าดีนะครับ เพราะว่าถ้าเกิดว่าคุณเล่นกับตัว heal อย่างพวกกาลักเกอร์อะไรอย่างเงี้ยที่ต้องแบบ Robin จะต้องตีเองเพื่อที่จะ heal จากฐานะโมไมเนี่ยนะครับทำไม่ได้นะครับ เพราะว่าตอนที่ Robin อยู่ใน ulti อ่ะมันไม่ได้นับว่าตัวเองตีนะอ่าประมาณนั้นมันก็เลยไม่ heal นะครับ เพราะนั้นเนี่ยอาจจะต้องเสียแต้มกาลักเกอร์มา heal แทนอะไรอย่างเงี้ยนะครับถ้าเกิดว่าในกรณีที่เล่นกับกาลักเกอร์นะประมาณนั้น แล้วก็สร้อยครับแน่นอนครับเราใส่เป็นตัวของอัตราการฟื้นฟูพลังงานนะครับแล้วก็ประดับที่เราเลือกใส่เนี่ยหรือก็คือประดับอันนี้นะครับแมลงที่อยู่โหยเนี่ยนะครับไอ้ประดับเซตนี้เนี่ยมันบอกว่าอาจจะทำให้อัตราการฟื้นฟูพลังงานของผู้สวมใส่เพิ่มขึ้น ห้าเปอร์เซ็นต์ครับแล้วก็หากผู้สวมใส่ไม่ใช่ตัวละครแรกในการจัดทีม เอ ที เค ของตัวละครแรกจะเพิ่มขึ้น สิบสอง องเปอร์เซ็นต์ ซึ่งประดับอันเนี้ยมันซ้อนกันได้นะครับทุกคนแอดเล่นในทีมเฮอร์ต้าอยู่ขึ้นมาทั้งหมด สาม อันเลยนะครับเพราะฉะนั้นคุณสามารถใส่ประดับเซตนี้ได้เลย ขอแค่คุณวางตัว damage หลักของคุณอะเอาไว้ตัวแรกนะครับถามว่าตัวแรกนี่มันคือยังไงพี่ก็คือแบบนี้ ตัวแรกก็คือตัวฝั่งนี้นะครับนี่คือฝั่งตัวแรกนะครับเนี่ยฝั่งนี้ เพราะฉะนั้นเนี่ยสมมุติว่าคุณใส่ประดับเซตเนี่ยสามคนโรบินใส่เซอร์วอลใส่อาเวทูรินใส่อย่างเงี้ยมันจะขึ้นที่เฮอร์ต้าหมดเลยครับแสดงว่ามันจะสามารถ buff เอ ที เค ได้ถึง สามสิบหกเปอร์เซ็นต์นั่นเองในกรณีที่คุณใส่ สาม คนนะคุณคุณจะใส่อย่างนี้ก็ได้นะครับเพื่อทำให้เฮอร์ต้าแรงที่สุด แต่ก็คือแน่นอนว่าอันนี้เป็น relic best in slot ของตัวของโรบินนะครับแล้วก็ status หลักเนี่ยให้เป็นอัตราการฟูพลังงานนะไม่เชียร์ใส่ เอ ที เค นะครับเดี๋ยวกด ulti ไม่ได้นะครับการที่โรบินกด ulti ไม่ได้เนี่ยบอกเลยว่า damage ทีมหายไปเยอะนะครับแล้วก็ลูกแก้วครับใส่เป็น เอ ที เค นะครับแค่นี้เลยโรบินบิวง่ายๆครับขอแค่คุณอัด เอ ที เค เข้าไปอัด เอ ที เค เข้าไป speed อาจจะไม่ต้องสนใจก็ได้เลยด้วยซ้ำนะครับเดี๋ยวทีนี้โรบินไปกับตี้ไหนบ้างนะครับเดี๋ยวเราไปดูกันนะฮะอ่ะเรามาอยู่กับตี้แรกครับตี้แรกเนี่ยแน่นอนว่าน่าจะเป็นตี้ที่ดีที่สุดของโรบินครับนั่นก็คือตี้ follow up ของท่านนายพลเฟเซียลนะครับตี้นี้ถ้าเกิดว่าคุณเอา full team เลยณปัจจุบันตอนนี้ประกอบด้วยอเวทูรีนครับโทปาสโรบินแล้วก็เฟเซียลนะครับตี้นี้เป็นตี้ที่ล้มบอสได้เก่งมากๆเพราะว่าการโจมตีแต่ละ action เนี่ยมันค่อนข้างที่จะถี่แล้วก็เป็นตี้ที่ใช้ buff ของโรบินได้คุ้มที่สุดเพราะว่าทุกคนเนี่ยออก action กันถี่มากๆเพราะนั้นนะครับสำหรับตี้นี้นะสำหรับคนที่ปั้นทีมนี้มาเนี่ยถ้าเกิดว่าไม่ได้เจอมอนหมู่เยอะจริงๆอ่ะตี้นี้ถือว่าดีมากๆแต่ในกรณีที่คุณเจอมอนหมู่อ่ะคุณสามารถเอาโทปาสออกแล้วเปลี่ยนเป็นตัวของเฮอร์ต้าสี่ดาวก็เล่นได้นะครับเพราะว่าเฮอร์ต้าสี่ดาวเนี่ยนะครับเป็นตัวที่ใช้การโจมตีต่อเนื่องเหมือนกันโรบินเนี่ยจะเด่นในการ buff พวกโจมตีต่อเนื่องอะไรพวกนี้นะครับเพราะนั้นเนี่ยคุณสามารถเปลี่ยนเป็นตัวของเฮอร์ต้าได้เหมือนกันเพราะว่าตัวของเฟเซียลเนี่ยนะครับสามารถ trigger ทำให้ monster หรือว่าบอสเนี่ยเลือดครึ่งหลอดได้ไวอยู่แล้วนะครับก็เล่นได้เหมือนกันเนาะอันนี้ในกรณีที่คุณอาจจะเอาไปเล่นใน Perfection นะครับหรือว่าเอาไปเล่นในห้องที่มันเจอมอนเยอะๆอะไรเงี้ยต้องการ damage ในการเคลียร์มอนหมู่ก็สามารถเล่นแบบนี้ได้นะครับอ่ะอีกตี้หนึ่งก็คือตี้ของท่านเฮอร์ต้านะครับแน่นอนว่าในตี้นี้ถ้าเกิดว่าคุณเป็นสายฟรีและคุณไม่มีโรบินนะครับคุณสามารถใช้ตัวของ เอ็ม ซี น้ำแข็งแทนได้นะครับแต่ในกรณีที่คุณมีโรบินเนี่ยนะครับคุณสามารถใช้โรบินแทนได้เหมือนกัน damage เนี่ยที่ให้ออกมาเนี่ยมันแรงกว่าตัวของ เอ็ม ซี ประสานอีกนะครับอ่าแต่ถามว่าให้เยอะไหมนะครับก็ตรงๆว่า สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับที่ต่างกันจริงๆนะ สิบเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นเองเพราะฉะนั้นเนี่ยสามารถเล่นได้เหมือนกันนะครับในกรณีที่คุณไม่อยากจะปั้นตัวของ เอ็ม ซี น้ำแข็งนะครับ เอ็ม ซี น้ำแข็งไปออยู่ตี้อื่นอะไรอย่างเงี้ยก็สามารถเล่นได้เหมือนกันอีกตี้หนึ่งครับก็คือตี้ของอาเกลียนะครับแน่นอนว่าตัวของอาเกลียเนี่ยนะครับ full team เลยเอาตรง full team มันคือใส่คู่พี่น้องอ่ะก็คือซันเดย์โรบินเลยนะครับใส่ซันเดย์โรบินอาเกลียนี่คือสุดเลยนะอันนี้คือ damage สูงสุดที่สุดแล้วนะครับแต่ถามว่าแรงกว่า เอ็ม ซี น้ำแข็งเยอะไหมเอาตรงก็ ไม่เท่าไหร่นะมันก็ประมาณ สิบเปอร์เซ็นต์ เหมือนเดิม แต่ถ้าคุณต้องการ full damage ก็ต้องทีมนี้นะครับก็คือต้องใส่ Robin เข้าไปนั่นเองนะครับก็หลักๆแล้วอ่ะโอ้โหมันไปได้เยอะมากจริงๆครับ Robin เนี่ยเรียกเรียกได้ว่าแบบคุณจะใส่กับตี้อเครอนมันก็ไปได้นะเออไปใส่แทนสปาร์เคิลอะไรอย่างเงี้ยมันมันก็ใส่ได้นะแต่ damage อาจจะตกนิดนึงนะอันนี้ส่วนตัวมองนะเพราะว่าอาเครอนอ่ะมันต้องการได้ turn บ่อยๆไงแล้วแบบสปาร์เคิลมันดึงมันดึงขึ้นมันดึงขึ้นมันดึงขึ้นอ่ะรู้ไหมหรือว่าไปใส่พวกโบเนียอะไรมันอาจจะดีกว่าอะไรอย่างเงี้ยนะครับก็ประมาณนี้นะครับนี่คือตัวของ Robin ครับเรียกได้ว่าเป็นตัวประสานสุดคุ้มแห่งยุคนะอีกอย่างหนึ่งตัวเกมค่อนข้างที่จะอวยนะครับตั้งแต่มานี่ rerun มาสามรอบแล้วนะยังไม่เคยมีตัวละครตัวไหน rerun ได้ถี่ขนาดนี้นะครับผมเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเกิดว่าไม่มีผมแนะนำ อี ศูนย์ สักหนึ่งตัวนะครับทุกคนไม่ต้องมีประจำตัวก็ได้แต่ถ้าเกิดว่าคุณมีแล้วเนี่ยถ้าเกิดว่าจะเปิด อี หนึ่ง หรือว่าตัวของ LC เนี่ยแนะนำว่าเป็น อี หนึ่ง นะ อี หนึ่ง เนี่ยนะครับทำให้ตัวของ Robin น่ะมันเสริม damage ทีมได้แรงขึ้นอีกเพราะว่าอีเดลอนหนึ่งนะครับมันบอกตรงๆเลยว่าเมื่ออยู่ในสถานะร้องเพลงครับหรือก็คือคอนเสิร์ตนะผมทะลวงต้านทานทุกประเภทของฝั่งเราเพิ่มขึ้น ยี่สิบสี่เปอร์เซ็นต์ ครับผมจะบอกว่าผมที่มี Robin อี หนึ่ง เนี่ยนะครับ damage เนี่ยมันค่อนข้างที่จะไปไกลมากครับอีกอย่างนึงมันเป็น buff หมู่นะทุกคนแสดงว่าทุกคนในตี้มันสามารถแรงขึ้นได้นึกออกไหมถ้าเกิดว่าคุณเอาไปใส่ตี้ของเฟเซียวเนี่ยก็ทั้งเฟเซียวก็ทั้งโทปาสมันก็แรงขึ้นอีกนะครับคุณเอาไปใส่ตี้ของทั้งท่านเฮอร์ต้าแล้วก็ทั้งเซอร์วอลหรือว่าคุณจะเล่นเป็นเจดอะไรอย่างเงี้ยหรือว่าจะเล่นเป็นตัวใหม่ที่กำลังจะเข้ามาใน สามจุดสอง อย่างเงี้ย ก็แรงขึ้นอีกนะครับทุกคนถือว่าเป็นอีเดลอนที่มันคุ้มอ่ะมันให้ค่า damage มาสูงมากบางที ulti เดียวของ Robin อาจจะร่วงไปเลยก็ได้สำหรับ monster นะผมเพราะฉะนั้นเนี่ยก็เลยไม่จำเป็นต้องทำฟื้นฟูพลังงานไงถ้าเกิดว่าจะไปต่อเชียร์ว่า LC จะดีกว่านะสำหรับหลัง อี หนึ่ง นะอ่ะไปเป็น LC ช่วยการฟื้นฟูพลังงานอะไรเงี้ยมันก็จะดีกว่าอีกอย่างหนึ่ง LC เนี่ยใช้โลน้อยกว่าตัวของการเปิดตัวด้วยนะครับอีกอย่างหนึ่งเนี่ยโอกาสหลุด rate ก็แค่ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ถึงผมจะเคยหลุด rate มาก็ตามนะครับเพราะฉะนั้นก็ลองชั่งใจกันดูว่าจะเปิด อี หนึ่ง หรือว่าจะเปิด LC นะครับแต่จริงๆแล้วถ้าเกิดว่าเชียร์จริงๆก็คือเชียร์ อี หนึ่ง เนาะโอเคครับผมก็วันนี้นะครับก็ขอบคุณทุกคนมากนะครับที่สมัครสมาชิกเข้ามานะเป็นรายแจ้มากเลยนะครับแล้วก็ถ้าใครอยากจะเติมเกมนะครับแนะนำตูดมากับพอยของเราไว้ด้วยแล้วกันแล้วก็ถ้าใครอยากจะได้แอปบอทดีๆนะครับขอแนะนำ ugphone ของเราไว้ด้วยแล้วกันนะครับโอเคครับวันนี้มีเท่านี้แหละครับบ๊ายบายทุกคน